ำไมพระพุทธเจ้าจึงเน้นย้ำเรื่องการมีสติและการรู้สึกตัวครับแม่
ค่ะ ก็ท่านค้นพบแล้วว่าการทำสตินี้มรรคตามมรรคมีองค์แปดนี่แหละที่จะหลุดพ้นได้นะจรพระพุทธเจ้าของเราค้นพบแล้วนะนั่นแหละเพิ่นถึงบอกไว้ว่าจิตดวงใดอยากหลุดพ้นบ่ต้องกลับมาเกิดหรือว่าอยากจะเห็นความเป็นจริงนั้น ก็ทำสตินี่แหละสร้างสตินี่แหละท่านถึงไว้บอกไว้ในมรรคมีองค์แปดไงนะจรว่านี่แหละให้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนี่นะ ถึงจะหลุดพ้นได้บ่ต้องกลับมาเกิดได้นั่นแหละสตินี่ละนะหัวหน้าเลยล่ะ ตัวเอกเลยนะ สติสัมมาสติ แล้วก็จะได้เกิดสัมมาสมาธิ แล้วก็จะได้เกิดปัญญา นี่แหละท่านเห็นแล้วนะ ท่านเห็นแล้ว ท่านถึงบอกไว้นะ แต่ลูกๆทั้งหลายก็บางดวงจิตก็ยังไม่เชื่อ หรือว่าเอ๊ะ แค่นี้จะหลุดพ้นได้หรือ แค่นี้จะดับทุกข์ได้หรือนั่นแหละค่ะ เพราะว่ายังไม่ทำนะ ถ้าทำแล้วจะเห็นผล